การโจมตีที่ลาฟาเนี่ยมันจะส่งผลกระทบมากน้อยแค่ไหนคะโดยเฉพาะที่เราเห็นจากเรื่องของการตอบโต้กันไปมานะคะระหว่าง กลุ่มติดอาวุธกับทางอิสราเอลแล้วก็ลามไปถึงเรื่องของอิหร่านด้วยนะคะนอกจากว่า คนเนี่ยที่อยู่ในนั้นเนี่ยล้านกว่าคนเนี่ยจะได้รับผลกระทบแล้วเนี่ยคือมันจะทำให้เกิดความขัดแย้งที่มันปะทุขึ้นมาใหม่อีกรอบหนึ่งไหมคะกับกลุ่มติดอาวุธต่างๆเนี่ย
ผมเชื่อว่ามันต้องขยายตัว คือเมื่อกี้ที่พูดอิสราเอลเนี่ยไม่ใช่โจมตีใกล้สถานทูตนะไปโจมตีที่สถานทูตนั่นแหละแต่ ไปขีดวงโจมตีสถานกงสุลซึ่งทำให้คนของอิหร่านตายไป7คนอันนั้นก็เป็นเรื่องหนึ่งแต่ว่าถ้าไปโจมตีราฟาเนี่ยคนเป็นล้านอยู่ตรงนั้นไปกระจุกตัวอิสราเอลก็ไล่คนลงมาหมดแม้กระทั่งคนที่อยู่ทางเหนือ นอกจากจะถูกโจมตีเข่นฆ่าแล้วเนี่ย ยังปิดกั้นเรื่องอาหารหน่วยบรรเทาทุกข์ของสหประชาชาติไม่สามารถเข้าไปเอาอาหารไปแจกได้เนี่ยคนเขาอดอยากล้มตายก็เป็นการบีบทางอ้อมให้ไปลงมาทางใต้ แต่พอลงมากระจุกตัวแล้วนี่ก็จะโจมตี ความมุ่งหมายนอกจากจะก่อให้เกิดความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินแล้วเนี่ยต้องการจะกดดันให้คนเหล่านี้ทะลักเข้าไปในอียิปต์ ทีนี้แต่เดิมอียิปต์เนี่ยจะไม่ยอมให้เข้าไปแต่ตอนนี้พอได้เงิน 16,000 ล้านเนี่ยทั้งสองที่มาเนี่ย ดูท่าว่าอียิปต์จะยอมนะครับเพราะงั้นเนี่ย อิสราเอลก็เลยยังยืนยันอยู่ต่อไปตามแผนเพื่อโจมตีตรงนี้แล้วเป็นการผลักดันให้ ชาวกาซาเนี่ยหนีเข้าไปในค่ายอพยพในอียิปต์นะครับเพราะว่าเขาเชื่อว่าหลายคนจะกลัวตาย แต่นี่ถ้าเกิดเขาไม่ไปหรือเขายังยืนหยัดอยู่ตรงนั้นเนี่ยคนก็จะต้องตายเยอะ แต่ว่าชื่อเสียง หรือว่าเครดิตของอิสราเอลก็จะ ยิ่งผุกร่อนลงไปทุกทีเพราะว่าเป็นการเข่นฆ่าที่ไร้มนุษยธรรมสิ้นดีนะครับเพราะงั้นอิสราเอลก็จะโดนแรงกดดันจาก นานาประเทศนะครับเวลานี้ล่าสุดโคลัมเบียก็ตัด สัมพันธ์และกับอิสราเอลนะครับนอกจากที่ ตุรกีซึ่งก็ยุติการค้ากับอิสราเอลไปแล้วมันก็จะตามมาอีกหลายประเทศนะครับแล้วก็แม้กระทั่ง ในสหประชาชาติก็จะต้องมีการเคลื่อนไหวในเรื่องนี้ด้วยเพื่อกดดันอิสราเอลต่อไปครับ
ค่ะแต่จริงๆแล้วก็มีข่าวมานะคะอาจารย์บอกว่าทางลาฟาเนี่ยก็ถูกอิสราเอลเนี่ย คือถล่มทุกวันเหมือนกันนะคะอันนี้คือชาวปาเลสไตน์ที่อยู่ในนั้นก็กลายเป็นว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้ที่จะเจรจากันให้มันคืบหน้าแล้วก็มีการปล่อยตัวประกันสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าฮามาสยอมปล่อยตัวประกันจนหมดเลยอาจารย์มองว่าน่าจะเป็นทาง
ใช่
สงบศึกที่ดีเลยไหมคะคืออิสราเอลจะยอมหยุดยิงทั้งหมดไหมคะ
ผมไม่เชื่อว่าอิสราเอลจะหยุดยิงกันสิฮามาสก็ไม่เชื่อ คือตอนเนี้ยที่ยังบอมอยู่ที่ราฟาเป็นการกดดันให้ฮามาสยอมตามเงื่อนไขของอิสราเอล แต่ว่าไอ้ที่ไม่ตายสุดท้ายก็บอกว่าจะส่งกำลังภาคพื้นดินบุกเข้าไปในราฟาไอ้ตรงนั้นอาจจะทำให้คนตายเยอะ แต่ ผมก็มองว่าคนตายนี่โอเคอาจจะสัดส่วนอาจจะไม่เท่ากันแต่กองทหารอิสราเอลที่ส่งเข้าไปตรงนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องเสียชีวิตไม่น้อยเหมือนกันในการเข้าไปปฏิบัติการในภาคพื้นดิน ตรงนี้มันก็จะกลายเป็น lashback เข้าไปถึงเนทันยาฮูและรัฐบาลเนทันยาฮูด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ไอการข่มขู่ที่จะโจมตีหรือบุกด้วยกำลังภาคพื้นดินเข้าไปในราฟาก็เป็นถือว่าเป็นการขู่ฮามาสให้ยอมรับเงื่อนไขนั่นก็คือการหยุดยิงเพียง 40 วัน หลังจากการแลกเปลี่ยนตัวประกันอันนี้ก็ชัดเจนใช่ไหมฮะคือหมายความว่าแลกแล้วผมหยุดยิง 40 วันหลังจากนั้นผมก็กลับมาโจมตีใหม่อะสิ อิสราเอลจะยอมเลิกหรือก็ไม่ยอมเลิกใช่ไหมแต่ถ้าว่าตกลงหยุดยิงกันแบบถาวรแล้วเงื่อนไขจะทำยังไงจะให้ใครมาดูแลที่จะให้การหยุดยิงมันเป็นไปตามเงื่อนไขอันนั้นมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่อันนี้บอกว่า 40 วันก็หมายความว่าหลัง 40 วันอิสราเอลก็มีสิทธิ์ที่จะยกกำลังมาโจมตีได้ซึ่งก็เป็นเจตนารมณ์ที่ชัดเจนเห็นชัดว่าทำไมต้องไปกำหนดแค่ 40 วันแล้วเงื่อนไขว่าจะทำยังไงถึงจะป้องกันไม่ให้ ทางอิสราเอลมาโจมตีหรือว่าไม่ให้ฮามาสออกไปก่อกวนเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ทางฝ่ายเทคนิคต้องมาคุยกันมากกว่า
ค่ะ
นะครับเพราะงั้น เงื่อนไขตรงเนี้ยมันส่อเจตนาชัดเจนว่าอิสราเอลไม่ต้องการยุติสงครามหรอกครับ
อาอาจารย์ค่ะแต่ดูเหมือนว่าตอนนี้คือมันก็คือมันผ่านเหตุการณ์ที่มันเลวร้ายที่สุดไปแล้วใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ไม่ใช่เลยครับที่โจมตีอยู่ปัจจุบันเนี่ยมันโจมตีทางอากาศถล่มด้วยปืนใหญ่และทิ้งระเบิด
อา ยังไม่เข้าภาค
แต่ว่าเขากำลังจะบุกทางภาคพื้นดินอันนี้จะทำให้คนสูญเสียชีวิตล้มตายมากอันนี้จะเป็นเหตุการณ์ใหญ่ นะครับไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยบอมทุกวันแล้วก็ตายทุกวันจนกระทั่งคนอาจจะรู้สึกชินชาแต่ถ้าลองมาเป็นบ้านเราดูบ้างเราจะรู้สึกยังไงถ้าโดนอย่างนั้นใช่ไหมครับแต่ตอนเนี้ย ที่เขาวิตกกันก็คือว่าอิสราเอลจะส่งกำลังบุกภาคพื้นดิน ที่ถ้าส่งภาคพื้นดินเนี่ยผมเชื่อว่า ผู้ที่สนับสนุนกาซาหรือสนับสนุนฮามาส หรือสนับสนุนปาเลสไตน์เนี่ยก็จะต้องขับเคลื่อนนะครับ ในการโจมตีอิสราเอลมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มฮิซบุลลอฮ์กลุ่มฮูตีหรือกลุ่มกองกำลังติดอาวุธอื่นๆที่อยู่ในดินแดนยึดครองของอิสราเอลก็ต้องขับเคลื่อนนะครับหรือว่าเคลื่อนไหวที่จะโจมตีอิสราเอลหนักขึ้น แล้วก็ทางอิหร่านเองอาจจะต้องขยับ ในการเดินหมากมากขึ้นนะครับหลังจากที่มีการโจมตีตอบโต้อิสราเอลไปแล้วเนี่ยอิหร่านตอนนี้ก็เงียบอยู่ก็ยังไม่ได้แสดงท่าทีอะไรชัดเจนเชื่อว่าอิหร่านจะต้องออกมามีบทบาทมากขึ้นเพราะว่าถ้าปล่อยไปอย่างนั้นเนี่ย ชาวปาเลสไตน์ก็จะถูกฆ่าตายแบบ เป็นระนาวนะจำนวนมากทีเดียวในการบุกภาคพื้นดินของราฟาอันนี้ตั้งหากจะเป็นเงื่อนไขและจุดตายที่ทำให้ เกิดการบานปลายขึ้นนะครับแล้วก็ยังไงก็ตามเนี่ยฮูตีเนี่ยยังไงก็ถ้าไม่ยอมถอนทหารออกจากกาซานะครับถ้ายังปิดล้อมอยู่เนี่ยฮูตีก็ปิดล้อมทะเลแดง ฮูตีก็จะดำเนินการกับเรือที่ไปเกี่ยวพันกับอิสราเอลนะครับทั้งทะเลแดงและแถบอ่าวเอเดน นะครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้อิสราเอลจะมีทางเลือกคือมีถนน ที่ทางฝ่ายซาอุดิอาระเบียกับ UAE เนี่ยช่วยกันทำเปิดทางทำถนนขนสินค้า จากทางเจด้าเนี่ยไปยังอิสราเอลก็ตามแต่ว่าการขนทางภาคพื้นดินเนี่ยก็มีโอกาสจะถูกโจมตีได้มีโอกาสจะถูกซุ่มโจมตีได้ด้วยเหมือนกัน
อืมค่ะโอ้ถ้าเกิดมีการบุกภาคพื้นดินนี่ อาจารย์ก็แยกตัวไม่ได้เลยนะคะว่าอันไหนคือเป็นกลุ่มติดอาวุธฮามาส อันไหนคือประชาชนทั่วไป
ใช่
อันนี้ก็คือ
ใช่อันนั้น
ต้องเสียชีวิตอีกเยอะเลยนะคะ
ใช่อันนั้นเราเป็นสิ่งที่ทุกคนวิตกกังวลแหละครับว่าถ้าว่าพื้นดินมันแยกไม่ได้หรอกจะไปรู้ยังไงคนไหนกลุ่มฮามาสคนไหนไม่ใช่โผล่มาก็ยิงแล้วนะครับเพราะแม้แต่ไอตอนวันที่7 ตุลาที่พูดกันว่าตายทั้งหมดประมาณ1,300 คนน่ะหนังสือพิมพ์อาฮาเรตเนี่ยก็เคยฮาเรตนะครับก็เคยลงมาแล้วว่า หลายร้อยคนเนี่ยตายด้วยกระสุนของ IDF นั่นเองแหละครับ คือทางฝ่ายอิสราเอลยิงมั่วไปหมดก็เลยตายไปอีกหลายร้อยคนด้วยเหมือนกันแล้วก็ไปนับรวมๆว่าเนี่ยเป็นฝีมือฮามาส ซึ่งในข้อเท็จจริงเนี่ยมันต้องพิสูจน์แต่ว่าเขาก็พิสูจน์ไปบางส่วนแล้วว่าเช่นกระสุนยิงจากอากาศเนี่ยฮามาสไม่มีเฮลิคอปเตอร์ ก็มีคนเสียชีวิตในตรงนั้นด้วยเพราะงั้นครั้งนี้เนี่ย ยิ่งเข้ามาบุกตรงนี้ผมว่ากองทหาร IDF เนี่ยก็ยิงมั่วไปหมดแหละไม่ได้ดูว่าจะเป็น ฮามาสหรือไม่ฮามาสเห็นเจอใครก็ต้องยิง ไอ้นั่นแหละคนจะตายกันอีกมากมายทีเดียวครับ
อืมอาจารย์คะอย่างกรณีของประชาชนชาวอิสราเอลเนี่ยนะคะถ้าเราเห็นภาพเนี่ยมีการมีชุมนุมกันที่กรุงเทลอาวีฟด้วยนะคะเป็นเมืองหลวงของอิสราเอลเขาบอกว่า
อืม ไป ไป
เป็นในช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยคือเป็นการขับไล่คุณเบนจามินเนทันยาฮูนายกของทางอิสราเอลด้วยนะคะก็แสดงว่าคุณเบนจามินนี่ก็คือแบบอย่างที่อาจารย์บอกลงจากหลังเสือไม่ได้เลยนะคะ
ไป ไป ถูกคือกลุ่มประท้วงเนี่ย มีสองลักษณะลักษณะหนึ่งประท้วงเพื่อให้เนทันยาฮูยอมตกลงกับฮามาส นี่เป็นแรงกดดันเนทันยาฮูแล้วก็เพื่อจะให้ปล่อยตัวประกันมาซึ่งเป็นญาติพี่น้องตัวแต่อีกกลุ่มหนึ่งประท้วงเพราะไม่เห็นด้วยกับนโยบายก้าวร้าวนโยบายรุกรานหรือยึดครองต้องการจะให้เกิดความสงบและสันตินะครับมีหลายกลุ่มพวกนี้แล้วก็ มองว่า ยิ่งสิ้นเปลืองในสงครามเท่าไหร่ในอิสราเอลก็ยิ่งมีสถานะที่ย่ำแย่ลงไปเท่านั้น กลุ่มเหล่านี้ก็มีการประท้วงขณะเดียวกันเนี่ยในระดับนำ
อืม
ก็มีการพยายามเลื่อยขาเก้าอี้เนทันยาฮูด้วยเหมือนกัน เช่นรัฐมนตรีกระทรวงความมั่นคง เขาก็พยายามที่จะ อะไรเลยว่าขับไล่เนทันยาฮูทั้งที่ความจริงเนี่ยเขาเป็นพันธมิตรกันอยู่ในพรรคเดียวกัน ไม่อยู่คนละพรรคแต่มาร่วมรัฐบาลเดียวกัน แต่ว่า รัฐมนตรีแล้วก็ทั้งคู่เนี่ยมีคดีติดตัวทั้งคู่เลยรัฐมนตรีกระทรวงความมั่นคงภายในกับเนทันยาฮูเนี่ยมีคดีติดตัวทั้งคู่ ขณะนอกจากนี้เนี่ยรัฐมนตรีกลาโหม คือกาแลนนะครับ ก็พยายามจะล้มเนทันยาฮูโดยการไปเจรจากับสหรัฐด้วยครับอันนี้ก็เป็นอีกด้านหนึ่งแล้วก็ยังมีนายการ นายพลเอกการซึ่งก็เป็นรัฐมนตรีกระทรวงสงครามในขณะนี้และอดีตรัฐมนตรีกลาโหมของอิสราเอลเนี่ย อันนี้ก็มีส่วนพยายามจะล้มเนทันยาฮูเพราะงั้น เนทันยาฮูเนี่ยเรียกว่ามีศัตรูรอบทิศ ทั้งศึกภายในศึกภายนอกนะครับมากมายทีเดียว แต่แกก็ต้องเกาะเก้าอี้ให้เหนียวแน่นเพราะถ้าแกลงจากหลังเสือแกก็จะโดนดำเนินคดีตามที่กล่าวไปแล้วนะครับ แต่ว่าตัวการที่ทำให้เป็นยุ่งยากเนี่ยความจริงก็มาจากเนทันยาฮูทั้งหลายเนี่ยแหละครับการตกลงอะไรต่ออะไรเนี่ยแกก็พยายามทำเงื่อนไขให้มันตกลงกันไม่ได้อะ ถ้าตกลงกันได้มันก็จบไปแล้วล่ะอย่างที่ว่าถ้าต้องการยุติศึกต้องการ เลิกสงครามเนี่ย มันก็ทำได้ไม่ยากนะครับแล้วก็มีคนรับประกันนะว่ากันด้วยรายละเอียดนะครับก็ดำเนินการอาจจะต้องใช้เวลาก็ยังดี แต่ว่าเนทันยาฮูไม่ต้องการให้เกิดอย่างนั้นก็ยังยืนเงื่อนไขเดิมว่าหยุดยิงแค่40วัน หยุดยิงแค่40วันก็หมายความว่าหลัง40วันก็จะโจมตีใหม่ใช่หรือไม่นะครับหลังจากปล่อยตัวประกันไปแล้วซึ่งอย่างนี้ฮามาสก็คงไม่ยอมนะครับอันนี้คือประเด็นหลักที่เถียงกันมากนะครับเรื่องนี้ส่วนประเด็นอื่นๆจะแลกเปลี่ยนกันกี่คนอย่างไรอันนี้ ผมว่ามันคุยกันได้นะครับแล้วก็เงื่อนไขอื่นก็ไม่น่าจะเป็นอุปสรรคอะไรเลยนอกจากเรื่องนี้เท่านั้นนะครับที่ฮามาสบอกว่าถ้าหยุดยิงก็หยุดยิงถาวรแล้วมีหลักประกันที่จะไม่มีการโจมตีกันทั้งสองฝ่ายครับ
เข้าใจว่าคนไทยตัวประกันคนไทย8คนก็อยู่ด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่แต่ตอนนี้ที่เจรจาเนี่ยพูดแต่ตัวประกันของอิสราเอลเท่านั้นน่ะไม่มีการพูดถึงตัวประกันคนไทยเลยเงียบหายไปเลย8คนเนี่ยผมก็ไม่ทราบแล้วกระทรวงต่างประเทศเองขณะนี้ก็กำลังเปลี่ยนผ่าน รัฐมนตรีนะครับแต่รัฐมนตรีนี่ก็เป็นรัฐมนตรีช่วยมาก่อนท่านก็น่าจะรู้เรื่องนี้ก็ยังเงียบไม่เห็นมีการแถลงเรื่องตัวประกัน8คนเลยส่วนทางด้านภาคเอกชนที่เคยดำเนินการก็ยุติกันไปหมดแล้วนะครับรวมทั้ง
ค่ะ ค่ะ
PSC แล้วก็ยุติเพราะว่ากระทรวงต่างประเทศ ไม่ต้องการให้ภาคเอกชนเข้าไปเกี่ยวข้องหรือว่าส่วนตัวอย่างเช่นทีมงานของท่านอาจารย์วันนอร์เงี้ยก็เลยทุกคนก็ยุติบทบาทปล่อยให้เป็นหน้าที่หรือยกให้เป็นหน้าที่ของกระทรวงต่างประเทศที่ดำเนินการนะครับเพราะว่าเป็นความต้องการของกระทรวงต่างประเทศที่อยากจะดำเนินการอย่างเป็นทางการ ซึ่งเท่าที่ทราบเนี่ยตอนนั้นท่านรัฐมนตรีปานปรีท่านก็ติดต่อประสานไปทางกาตาร์ แต่ก็ยังไม่มีความคืบหน้าอะไรแม้แต่รายชื่อก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีใคร กี่คนอย่างไร8คนใช่หรือเปล่าและถูกจับเรื่องอะไร ซึ่งข้อมูลที่ผมมีบางส่วนเนี่ยอันนี้ก็ไม่ยืนยันนะครับแต่ว่าเป็นข้อมูลที่ได้มาจาก ทางด้านเตหะรานเนี่ยเขาบอกว่า8คนนี้อาจจะนะเขาใช้คำว่าอาจจะ เป็นคนถือ2สัญชาติ ก็คือถือสัญชาติอิสราเอลกับไทยแล้วก็ไปเป็นทหารรับจ้าง
อืม
เพราะงั้นที่ถูกจับก็จับในฐานะเป็นเชลยศึกก็ได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ มันก็ไม่มีอะไรยืนยันและยังไม่รู้ว่าเป็นใครอย่างไร ชื่ออะไรบ้างทั้ง8คนและยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ก็ไม่มีใครยืนยันได้ซึ่งกระทรวงต่างประเทศก็ยังเงียบอยู่ในตอนนี้โดยเฉพาะกำลังเปลี่ยนม้ากลางศึกอยู่เนี่ยก็คงจะยังไม่มีคำตอบแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องวิตกกังวลนะครับโดยเฉพาะสำหรับชีวิตของคนไทยด้วยกันครับ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ